ด้วยครับทุกคน ที โอ ที วาย 21 นะครับ All Best นะครับ ชื่อกิจกรรมว่า All Best วันนี้ก็จะมาจัดเลย หมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าเจ้าของ ไอ ดี บอกว่าอย่าพูดชื่อนะ พี่เขาดูอยู่ อืม ได้ครับไม่พูดชื่อ เอาเป็นว่าอันเนี้ย อันนี้เป็นผมเติมเองแล้วกันนะครับทุกคนก็หนึ่งล้านห้าแสน cash หรือ หมื่นห้าพัน บาท ก็ หมื่นห้าพัน บาท อันนี้ก็จะเป็นเซตใหญ่เลยนะ ใช่ครับ ก็จะเป็นเซตใหญ่เลย คือครั้งนี้ครับ น่าสนใจมากๆครับ มันน่าสนใจตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมฮะ มันน่าสนใจตรงที่ว่า สองพัน บาทครับ นี่ครับผมรับให้ดูก่อนนะ สองพัน บาท ได้ไอคอนแล้ว นี่ครับ สองพัน มันไม่ได้ มันไม่ได้ใช่ไอคอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ แต่ว่ามัน มัน มันเป็น nominate แล้วก็ลุ้นไอคอนไปด้วยครับ ก็มีสิทธิ์ให้ไอคอนครับ คือเติมให้ สองพัน บาทก็ดูได้การ์ดดีแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราจัดนี่เลยครับ ชุดใหญ่ครับ หมื่นห้าพัน ครับ ห้าพัน บาทรัฐบาลไทยครับทุกคน โอเค หมื่นห้าพัน เหรียญ ผมไม่รู้นะว่าแบบหนึ่งหรือแบบสองมันไอ้นี่กว่า เพราะผมเข้ามาปุ๊บผมซัดเลยครับ ยังไม่ได้ดูชาวบ้านเลยครับ งั้นผมขอสลับไปให้ดูแล้ว โอ้โห ไม่มีเอฟเฟกต์เหี้ยอะไรเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเหรอ ไปเลยครับ ปึ้ง ไอเย็ดกระเบื้อง อ่ะ เดี๋ยวดูสองนะ ดูสองกันบ้างนะ เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีการ์ด ตรงนี้มีแต่ เอ็ม ซี ว่ะ ถ้าจะเอา ที วาย เอ้ย เออ ที วาย ต้องมาดูตรงนี้ฮะ ทุกท่านฮะ เหี้ย คือ โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ตั๋วเลย อ่า สองตั๋วครับ ปึ้ง ที วาย โอ้โห เต็มกราฟ เชื่อกูไหม เชื่อไหมหนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มึงต้องได้สิบใบอ่ะ มึงถึงจะได้อันนี้อ่ะ เต็มกราฟ กูบอกให้ เต็มกราฟครับ อืม อ่า เต็มกราฟ ร้อยเลยแล้วกัน คุยเหอะ ร้อยได้สองชิ้น กูเกาหัวเลยครับ เกาหัวเลย อ่ามา โอเค ปึ้ง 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 ของดีๆไม่ออก เดี๋ยวรอดู สองร้อยแล้วกัน สองร้อยได้สามชิ้น โอ้โห ยากแล้ว ทุกคนครับ จะคุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย สองร้อยได้สามชิ้น เหี้ยเหมือนกันนะ เหี้ยเหมือนกันครับ ผมว่า อ่ะ โอเค ขาดอีกสามชิ้นนะ อ่ะ ยี่สิบ โอเค ยี่สิบได้สองชิ้นอย่างเงี้ย คุ้มครับ อืม เต็มกราฟ เชื่อผมไหมทุกคนครับ ผมเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะ ห้าร้อยเอ็ม อ่ะ ผมไม่อยากได้นะ ห้าร้อย เอ็ม ผมไม่อยากได้ ลองดูครับ ว่าจะได้ไหม ยี่สิบเอ็ด อันนี้ เกิดได้ ยี่สิบเอ็ด อันนี้คือมันลบกระดานให้ผมเลยนะ ไป เฮ้ย ได้ว่ะ ขอบคุณกาลิน่า โอเค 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 ได้ครับ โอเค ลบกระดานแล้ว กดสิบแล้วกันครับ โอ้โห สอง เฮ้ย กดสิบ ได้อยู่นะ ปาต้องโกได้มาสองอัน กดสิบ เออ อยากกดร้อย มีคนบอกว่าอยากกดร้อย โอเค ทีละสิบมันได้ดีกว่า อยากกดสองร้อยด้วย โอเค ผมจัดให้ อืม นี่ครับ แต่มันเสียเวลาตรงที่พอเวลาผมได้ปลาต้องโกะครับ ผมได้ปลาต้องโกะผมต้องมากดเลยครับ เนี่ย เออ นี่ผมกดรัวมากเลยนะ ไม่มีใครเร็วกว่าผมละ คืออยู่ๆมันจะมีปะอยู่ๆแบบได้ใบนี้มาเลย แล้วก็โละหน้ากระดานให้ผมเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่มีใช่ไหมไอไอคอนมันจะมีเอฟเฟกต์ไหมอ่าปาต้องโก คืออันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นการเปิดแพ็คที่นานมากๆครับ เพราะว่ามันได้ปาต้องโกทีมันต้องมากดทีนึงมันสาไม่สามารถดองแบบห้าหกใบได้นะ โอเคปาต้องโกมา มันเสียเวลาตรงนี้แหละฮะทุกคน โอ้โห ห้าร้อย เอ็ม เมื่อกี้ผมไม่ได้นะ ห้าร้อย เอ็ม ครับ ซึบ ซึบ สามร้อย โอ้โห ไอคอน มาหน่อยเถอะ ไอคอน เฮ้ย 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 เดี๋ยวปาต้องโก เฮ้ย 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 ปาต้องโกไม่ออกเลย refresh เลย ยี่สิบที โอ้โห พอ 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 ปาต้องโก โอ้โห โอเค ปาต้องโก ออกยากเกิน มึงออกยากตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ อีเวนการ์ดมึงมากันยากแต่วันแรกเลยไม่ได้นะ เก้าสิบหกครับ โอ้โห ทุกคน หนักแล้ว โอเค โอเค เฮ้ย แต่การนี้ลุ้นบวก เมื่อกี้ การนี้ลุ้นบวกหก ทุกคนครับ โอ้ยเฮียครับผม ปาต้องโก โอเค ปาต้องโก เฮ้ย มา อันนี้ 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 คุยเหอะ เหลืออีกสองอันจะเต็มกราฟแล้ว อื้อหือ โอ้โห หนักแล้วครับ ทุกคนครับ หนักแล้วครับ ไป ไป โอ้ โอเค เย็ดกระเบื้อง เออ โอเค นอมินีไม่เอา โอเค ได้อันนี้มาเลย โอเค โอ้ ทุกคนผ่านไปครึ่งทางแล้วว่ะ คือเติมไปหมื่นห้า ตอนนี้เหลือเจ็ดพัน คือผ่านไปแปดพันแล้วครับ ทุกคนครับ เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือผมโปรโมทเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิด subscribe ใน YouTube ผมครบ หนึ่งหมื่น sub ครับ เรามาแจก ไอ ดี M ล้วน ห้าหมื่น ล้านกันครับ ยังไงช่วยกันกด sub มาครับ เหลืออีกหลักร้อย อีกหลักร้อย อีกนิดเดียวครับ พวกเองจะได้ใช้แล้ว เองจะได้แจกแล้ว พี่เนี่ยจะได้แจกแล้ว กด ยี่สิบ พี่ว่าไม่ดีนะสำหรับพี่นะ จากที่ลองนะ กด สองร้อย ไปแล้วด้วย เนาะ ขอเป็น สิบ แล้วกันครับ เพราะ สิบ ได้การ์ดพวกนี้แบบ ได้ลุ้นดีกว่านะสำหรับพี่ หรือว่า ยี่สิบ อ่ะ ยี่สิบ ก็ลองดู นะ กูสับสนตัวเองแล้วเนี่ย อ่า มาสอง โอเค ยี่สิบ อย่างนี้คุ้มครับ อยู่ๆ มันจะมีแบบ อยู่ๆ ได้อันนี้เลยได้ไหม อันนี้ไปเลย อันนี้นี่นี่นี่ โอ้โห เหี้ย นิดเดียวเอง อะไรวะ โอ้โห อีกทีนึงโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ฮะโอ้โห เพชรกระเบื้องพอเหอะผมว่าสิบนะอ่าห้าเก้าสิบหกบวกห้านี้คุ้มนะ สองร้อยขอทีนึงได้ไหมครับพี่จริงๆสองร้อยกดเปิดไปแล้วครับไม่ต้องขอแล้วน้องชาย โอ้โหร้อยละกันโอเคร้อยได้แค่สองอันว่ะเฮ้ย โอ้ยตอนนี้มีคนเถียงกันหน้าแชทผมใหญ่แล้วไอ้ควายก็กูบอกแล้วว่าหนึ่งดีกว่ากูอยากให้กดสองอ่ะสองร้อยเลยน้องเอ้ยเดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้พวกมึงไปเติมมันเองเลยเอาไหมบ้าบอ โอ้โห สงสัยผมต้องมีสักห้าแสนอ่ะกดแม่งสองร้อยสักยี่สิบครั้งอ่ะอะไรอย่างเงี้ยดีไหมน้องชายเออแต่ว่ากดร้อยกดสองร้อยตั๋วแม่งออกน้อยนะแม่งออกทีละหนึ่งทีละสองอ่ะ ไก่ครับ โอ้โหเนี่ยผมกดผัดเลยนะ ผมกดผัดเลยนะอันนี้ผมเอาใจทุกคนเลยนะเนี่ยดูดิ โอเค เมื่อกี้ผมตอนนี้ผมได้แค่สองใบเองนะโอเคได้เลยโอเค สามใบแล้วครับอันนี้สามใบแล้วอันนี้สามใบแล้วนะ อันนี้สามใบแล้ว โอ้พูดซ้ำอีกแล้วขอโทษทีครับ จัดไปสาม โอเค ขอสักสี่ห้าใบห้าใบอ่ะจริงๆอยากได้สักห้าใบนะตัวเนี้ย โอเคโอเคอย่างนี้ออกรัวๆอย่างนี้ดิน่ารักหน่อย จี เอ็ม เลทมันยากไปเมื่อกี้ กดสิบเลยกันผมซัดสิบอย่างเดียวละทุกคน ไม่ให้แล้วนะยี่สิบอ่ะ พี่เปิดได้คิมมิดกับเดวิดไปสามใบอ่ะพ่อมึงอ่าดาวร้อยห้าสิบบวกห้าไอคอนยังไม่มาเลยนะ เจมลืมใส่มาหรือเปล่า เขาเขาไม่ได้ลืมใส่ถูกไหมฮะ โอ้โหไอคอนมึงมาหน่อยเหอะไอเวน โอ้โห ผมไม่โอเคแล้วเนี่ย จี เอ็ม วันแรกปกติมันจะคุ้มอ่ะ มึงมาอะไรไม่คุ้มตอนนี้เนี่ย เอาควายธนู มามามาได้อยู่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหเงินที่ไหลออกไป ตาละร้อยเงินที่ไหลออกไปคลิกละร้อยคลิกละร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จี เอ็ม โอเค ไม่มาเลย ควายธนู โอ้โหเดี๋ยวนะ จี เอ็ม จี เอ็ม ไอสัตว์ จี เอ็ม โอ้โหกาลีน่าโอ้โห พี่นัทถ้าเกิดมันไม่ได้อ่ะผมขอแลกเพิ่มนะ ไอ้เฮีย จี เอ็ม อีกสองตั๋วเองผมแลกเพิ่มเลยผมถือวิสาสะแลกเพิ่ม ไอ ดี พี่เอาเลย มาวิสาสะอันนี้ มาทีละสิบนะแลกทีละสิบ อ่ะ อ่ะอันอันอันนี้สิบไปเลย อ่ะ ไป ปึ้งคุย โอ้โห จี เอ็ม โอ้ เคลียร์สิบแล้วกัน จี เอ็ม อีสัต เออได้เลยนะได้เลยขอขอเลยขอเลยขอเลย ได้ไม่ต้องเติมแล้วตับตาได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โห โอ้โห เย็ดพ่อ โอ้โห อืม กูเชื่อ กูเชื่อ กูเชื่อเลย เย็ดตะแม่ เย็ดกระเบื้อง กดทีละหนึ่งแล้วกันนะ มีคนบอกให้กดทีละหนึ่งพี่น่าจะได้ง่ายกว่าอืมตั๋วเดียวเท่านั้นตั๋วเดียวเท่านั้น อ๋อควายธนูจริงๆเลยกู โอ้โหทุกคนครับอันนี้คือหมดเกือบหมื่นแปดแล้วนะ หมื่นแปดนะนะไม่ใช่แค่หมื่นห้านะเนี่ย เย็ดกระเงาะ โอ้ แลกแม่งทีสามพันเลยสามหมื่นเลยอะ เย็ดกระเบื้องมีคนบอกให้กดทีละหนึ่งมันได้ดีกว่าไม่เห็นได้เลย อันไหนอะ เนี่ยกดทีละหนึ่งฮะทุกท่าน เออ เออ พี่ชายสิบโอ้โห คุยเออ บ้าเปล่า มึงบ้าไปแล้ว จี เอ็ม มึงบ้าไปแล้วขออีกใบเดียว มึงบ้าไปแล้วเหรอมึงมันบ้าไปแล้วแลกแม่งสี่ร้อยแล้ว มึงบ้าไปแล้วครับ ยี่สิบยังไม่ได้ เออ มาแล้วโอเค โอ้ โอ้ พระเจ้า พระเจ้าจอร์จ โอเค มันยอดมาก โอเคครับโอเคเดี๋ยวมารับตรงนี้ก่อน เอาจริงนะพี่นัท แลกไปเลยนะเนี่ย แลกไปเลยอีกเท่าไหร่อีกห้าสิบอีกห้าร้อยอีกห้าร้อยจะได้อีกใบหนึ่งผมผมถือวิสาสะแลกแม่งเลยอะ นี่ครับ แลกอีกห้าร้อยปุ๊บพี่นี่นี่จะได้ไอคอนอันนี้ลุ้นไอคอนอีกหนึ่งใบครับนี่ครับลุ้นไอคอน ที โอ ที วาย อีกหนึ่งใบจัดไป และนี้ผมซัดเลยแล้วกัน เออไป โอ้ตั๋วอย่างเฮี้ยเลยไอ้เฮี้ยปลาต้องโกเนี่ยออกอย่างเฮี้ยเลยครับไป ก็เอาจริงก็หมดไป หมื่นแปดพัน ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ แปดพัน บาทรัฐบาลไทยโอเคเราไปดูการเปิดแพ็คกันเลยแล้วกันครับไปไปดูในเกมกันครับผมโอเคเรามาเปิดเงิน M กันก่อนนะครับก่อนอื่นผมขอจดเงิน M เงิน M ผมมี หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน นะครับ นะขอลุยกันเลยครับ โอ้โหหนึ่งหมื่นกูจะตกใจอะไรเนี่ย หกพัน ครับ ห้าพัน โอ้โห ดาวขึ้นรัวๆเลย รำคาญกันไปนิดนึงนะไป ไป เฮ้ยเงิน M ได้ไม่เยอะนะ หนึ่งแปดห้าลบหนึ่งห้าสี่ได้ประมาณสามหมื่นหนึ่งเฮ้ยหรือว่าเยอะวะเฮ้ยเงิน M สามหมื่นหนึ่ง ปกติผมนึกก่อนปกติกิจกรรมอื่นๆอ่ะหมื่นแปดอย่างเงี้ยมันได้เท่าไหร่วะอันนี้ได้สามหมื่นหนึ่งก็เยอะนะ ผมว่าเยอะแล้วเยอะแล้วครับเยอะแล้ว ก็มา ลุยกันเลยแล้วกันครับ ผมไม่รู้ต้องต้องไปการ์ดไหนก่อนผมขอมากล่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ เปิดไปหนึ่งครับ มันมีอะไรบ้างเนี่ยกล่องนี้อุ้ย นอมินีดาฟยี่สิบแป๊บนึงทุกท่านนะแป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยกูอุ้ยแบบหนุ่มกรรชัยเลย <laughs> อ้าวโอ้ยบวกสามมาหน่อยวะ บวกสาม ที โอ ที วาย แล้วขอเปิดได้โดอ่ะ มาหน่อยเถอะครับพี่ชาย ไอไอคอนโอ้งั้นเรามาลุยของเรากันเลยแล้วกันครับอันนี้เป็นลุ้นบวกหกนะครับซัดเลย ซัดเลยไม่ต้องรออะไร โอ้โหไม่ได้ละอันนี้โอ๊ยบวกหกรู้คันเลยว่าอุ้ย พัน เอ็ม โอเค อุ้ย อีกห้าพันดวง โอ้ขอบคุณครับ อ่างเปาตัวไก่ตัวไก่นะครับน้องขอบคุณครับน้องวิทย์ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาลุยกันต่อ ลุยกันต่อ โอเค อันนี้แม่งได้ไม่ดีเลยแต่ได้บวกหกเยอะอยู่นะฮะแต่ได้บวกหกเยอะอยู่ ผมอยากเปิดบวกห้าอันนี้นี่ครับอันนี้นะ ผมบอกเลยนะผมบอกเลยว่า ผมตั้งเป้าใบเนี้ยใบละพันขึ้นต้องใบละพัน เอ็ม ขึ้น ไป โอเค โอ้โห ไปข้ามไปพี่เช็ค สี่ร้อย เอ็ม ไป มา เฮ้ยโอ้โห ข้ามเลยปีเตอร์ชมัยพรเป็นญาติกับชมัยเคิลเป็นคนไทยครับพ่อแม่ลูกติด เล่าเป็นเรื่อง แอล เอช อังกฤษใครวะบ๊อบบี้มัวปะ เก้าร้อย เอ็ม ไอเย็ดกระเบื้อง มาหน่อยวะ มาหน่อยวะโอ้โหโก อะไรอ่ะ กูตบหน้าตัวเองก็ไม่ถึงพัน เอ็ม อ่ะตอนเนี้ย เฮ้ยเยอรมันโอไม่ใช่ไม่ใช่กองหลัง โบเต็งโอ้โห ตบตบแล้วตบแล้ว เออ พี่ขอบคุณมากจริงครับ ไป ขอให้ตรุษจีนนี้ครอบครัวน้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ไปไป เปิดแม่งรัวๆเลย แม่งได้สักกากเลยไอ้เวน โอ้โหทุกคน คารีน่ามึงรวยไปแล้ว มึงรวยไปแล้ว มึงไม่ใส่ตัวดีๆมาให้กูเลยเหรอคือผมรู้สึกว่าการ์ดใบนี้เก้าสิบหกบวกห้าเขาเริ่มปรับ rate นะเพราะว่าช่วงเดือนก่อนๆเนี่ยผมผมเปิดอะไม่ได้ต่ำกว่าพันเลยนะไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าพันล้านนะไม่รู้ว่าทุกคนได้แบบผมหรือเปล่านะแต่เท่าที่ผมเปิดอะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับไม่ต่ำกว่าพันล้านสม่ำเสมอครับ ไปครับบวกห้า เอ็ม ซี ไปก่อนเลยแล้วค่อยไปจับ ที วาย นะ โอเคได้อยู่ โอ้โหเบอร์สิบโอ้มึงรู้ก็โมดิตดีไหม สามพัน เอ็ม ถึงปะ สามพัน เอ็ม โอเคอันนี้โอเคอยู่ สามพัน เอ็ม เราลุยกันรันที่ยี่สิบเอ็ด ที วาย เลยครับ โอ้ไป ไป โอเค เฮ้ย โอ้โห มันไม่ต้องลุ้นแล้วมันไม่ใช่ยี่สิบเอ็ด ที วาย ไอเวนกูจะลุ้นอะไรล่ะ ฮะ ลุ้นเหมือนมันเป็นยี่สิบเอ็ด ที วาย เลยเวนกรรมไปนอมินี นอมินีมาหน่อย เอ๊บอ๋อ เพชรกระเบื้อง อะไรวะเนี่ย ไป ลุยกันไป นอมินี โอ้โห เฮ้ย จี เอ็ม มึงปรับ rate ขนาดนี้ไม่ได้นะเพื่อน จี เอ็ม rate มาจังไรขนาดนี้ไม่ได้นะเพื่อน ไอเอาหน่อยโอ้โหเอมเรชาน เฮ้ย ไอการ์ดพวกนี้ขอยังไม่เปิดแล้วกัน จี เอ็ม เปิดสี่ไปเผื่อโอกาสได้ลุ้นครับ จี เอ็ม อย่างนี้ไม่สนุกแล้วกูไม่สนุกด้วยแล้ว จี เอ็ม ไอ้สัตว์กูไม่สนุกกับมึงแล้วนะคอเลสหมา เอ้ยมามาแม่หมาเฉย หมาเนี่ยคือผม เอิ่ม ทุกคนครับ มันหย่ำยุ่ยอ่ะ โอเค โอ้โหเนม่าเย็ดกระเบื้อง เพชรกระเบื้อง rate เป็นไงบ้างพี่เองรอดูเลยเนี่ยการ์ดเด็ดๆที่ยังเหลืออยู่ อ่ะ nominate มา นอมินีทีละใบแล้วกัน เบนเซม่าซัวเรสพวกนี้ผมอยากได้เมสซี่โอ้โก โอ้โหขนาดกูได้ยี่สิบเอ็ด ที วาย แบบชัวร์ๆมันยังโกเลยเมื่อวานแม่งรั่วด้วยอลิสันอลิซอน โอ้โหเอ็ดกระเบื้อง โอเค โอ้โหเฮ้ยแจ็คกิลิตไม่ได้ดู สามหมื่น เอ็ม ไอ้ สามพัน เอ็ม เฮ้ยกิลิตแพง กิลิตผมบอกเลยว่าแพงครับเดี๋ยวต่อไปผมก็จะได้การ์ดโหดๆแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมได้การ์ดโหดๆแล้ว พูดซ้ำไปหนึ่งที จัดไป โอเค เบนเซม่าเฮ้ยเบอร์เก้าวะสเปนไม่ใช่เบนเซม่าแล้วกองหน้า โอ้ ใครวะ มึงเป็นใครวะไอเวน สเปนอีกแล้ว กองหลัง ทุย ไม่รู้จักครับ อันนี้ผมใช้สูตรหลอกตัวเองหรือหลอก จี เอ็ม เนี่ย กูหลอกใครกันแน่วะเนี่ย เฮ้ย ฝรั่ง ซี เอ็ม มามามาดับห้าสิบอันนี้หน่อย เดี๋ยวผมขอดูตัวแพงแป๊บหนึ่งนะ เมสซี่แพงสุด ต้องคัดปะเนี่ย คัดหน่อยแล้วกัน คัดตามราคานะ ผมบอกเลยผมคัดตามราคาแน่นอนครับ ไป นอมินี ห้าสิบดับ โอเค สตั๊ดเหลือง เฮ้ย ซัวเรสปะอาเจนไม่ใช่ว่ะ ซี เอฟ ดิบาร่า สองพัน เอ็ม โอเค อันอันนี้ไม่แย่ อันนี้ไม่แย่ อันนี้ผมถือว่าไม่แย่นะฮะ มา มาเถอะ มึงมาเถอะ กูขอเถอะ ไอเวน เมสซี่ เมสซี่อีกสักใบหนึ่งได้ไหม กูขอแค่นี้พอ ไปครับ เฮ้ย อาเจน ซี เอ เอ็ม ดีบาร่าอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่โกเมส สองพัน เอ็ม เม็ดกระเบื้อง ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะ ดูจากทรงแล้ว ได้แกบอะครับ มาครับทุกคน อันนี้คือทีเด็ดแล้ว ยี่สิบเอ็ด ที วาย ปีหลัก ห้าใบ โรนัลโดมึงอย่างน้อยต้องมานะ ฟานไดเลวานเนี่ย อย่างน้อยต้องหนึ่งใบนะพวกเนี้ย นะครับ ทุกคนแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย ถ้าเกิด Subscribe ใน YouTube ครบ หนึ่งหมื่น sub นะครับ เดี๋ยวผมจะแจก ไอ ดี เอ็ม ล้วน ห้าหมื่น ล้านนะครับ ยังไงกด sub กันเร็วเหลืออีกหลักร้อยนะ หลักร้อยไม่ถึง ห้าร้อย แล้วมั้งจะครบ หนึ่งหมื่น sub แล้วทุกคน ช่วยกันกดช่วยกันกดนะครับ ไปกูกดก่อนเลย ผมกดก่อนเลยทุกคน เฮ้ย โอ้โห ตัวดำๆใครวะ ฮะ เดวิด ไอ มา โอ้โห เบอร์สิบเจ็ด เดอะบอย โอเค เควินเดอะบอย เควินเดอะบอย หลักหมื่นอยู่ โอเคครับ โอ้โห กูเกาหัวเลยว่ะ ผมเกาหัวกับเดวิดเลยนะ ตอนแรกครับ โรนัลเดวิด ไอเย็ดกระเบื้อง ไม่เอาดิ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะ ทุกคนนะ มึงจะได้รู้จักไอ้บอลมือทองนะ เฮ้ยเฮ้ยสตั๊ดแดง เฮ้ย เบอร์อะไรวะ โอ้คิมมิด ตัวถูกทั้งนั้นเลย เดวิดคิมมิดนะฮะ อปัจชเย อปติเถ เถขัง มาละ มีคนบอกพระผมเก๊ ไม่เก๊นะครับ พระแท้ครับ เดี๋ยวก็ดูนะ พระแท้จะทำให้เราได้ขนาดไหน ไอ้เหี้ยผ่านไปสามใบแล้วนี่ใบที่สี่แล้วนะ ตัวเหี้ยมาสองแล้ว โอเค ซัดเหลือง เดี๋ยว ฮะ ฮะ เฮียดูมาหน่อยเถอะห้าใบเลยนะ ซาวเจมกาลีน่าฟักยูซัดลำพูเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดโอ้แต่ โอ้ปัปเป้ ไอสัตว์เออก็โอเคแหละปัปเป้แม่งก็โอเคกว่าไอ้พวกแบบเดวิดอะของตัวผมตอนแรกเบอร์เจ็ดมาผมก็ ลุ้นเลยนะ ไป ไอบอลคุกเกลือหลวงปู่บอลวัดเย็ดกระเบื้อง โอ้โหนอมินี มาเน่ปะใช่ไหมเอ่ย ซาดิโอมาเน่สองพันแปดร้อยล้านครับ ก็ แพงไหมวะ เฉยๆนะ ถูกปะ อันนี้นอมินีกับไอคอนปะมึงไปเลย ไม่ต้องลีลากับมึงแล้วน่ะไอเวน นอมินี อาเจนอีกแล้วอาเจนไอ อาเจนเนี่ยมาบ่อยครับโกเมสครับสองพันล้านครับ เอ้ย โอ้ ไอคอนไม่มา ฝรั่งเศสเฮ้ยเบนวะไม่ใช่ โอ้ ตัวเฮียนี่ ไปเรียกเขาตัวเฮียอีกตัวเฮียครับตัวเฮีย มาหน่อยวะ โอเค โอ้โหเบอร์สองเบอร์ด้วยอังกฤษ เทรน รวมตัวเฮียครับวันนี้ อืมเปิดแม่งรัวๆเลย เฮ้ยสตั๊ดดำเบอร์อะไรอ่ะ เวอร์จิวโอเคเวอร์จิวมาโอเคครับหมื่นแปดโอเคโอเคโอเค อย่างน้อยเวอร์จิวก็มา โอเคใจชื้นครับ ก็ทุกคนครับตอนนี้สำหรับ หมื่นแปดพัน นี้ เดินทางมาถึงการ์ดสุดท้ายแล้วครับ การ์ดใบสุดท้ายครับสำหรับกิจกรรมอันนี้นะกิจกรรมใหม่ที่ชื่อว่าอะไรวะ Team of the Year All Best นะครับ All Best ใบสุดท้ายครับทุกคนสำหรับ หมื่นแปดพัน บาท กดติดตามให้ครบ หนึ่งหมื่น ครับเดี๋ยวเอา ไอ ดี M ล้วน ห้าหมื่น M มาแจกกันกดติดตามเข้าอีกหลักร้อยครับไม่ถึงห้าร้อย ซีนาดีนซีอุย ดีดีเย่ด็อกบาโลนันดินโย แล้วก็เฟอร์นันโด ตอเรส เดวิดแบ็คแฮม ที่พูดชื่อมาทั้งหมดนี้แม่งไม่มาแน่กูมั่นใจ Fuck you อี เอ ฮอลแลนด์ ซี เอฟ ใครวะ เบอร์แคมโอเค เบอร์แคมเบอร์แคมไม่แย่ เบอร์แคมไม่แย่ครับ เบอร์แคมไม่แย่ครับผม โอเค โอเค ก็นี่คือผลประกอบการทั้งหมดนะครับของ ไอ ดี นี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ถามผมว่ามันคุ้มไหม ผมก็รู้สึกว่ามันก็ดีกว่าพวกแพ็คธรรมดานะครับ แพ็คปกติ โอ้ฮาแลนด์เนี่ยทุกคนไม่ต้องไปดูนะ นี่ตัวบั๊กนะครับ ฮาแลนด์กูหน้าอย่างติ๋มเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ ไปแล้วครับ